สวัสดีครับ TORA Cactus จาก TORA Channel วันนี้พาไปชมโรงเรือนแคคตัสทำเอง งบประมาณไม่แพงไปชมกันครับ โครงโรงเรือนใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ เป็นเหล็กที่กันสนิม มาซื้อเหล็กที่ Global House ใกล้บ้านนะครับ ขนาดที่ใช้ก็คือ 1 นิ้วกับ 3/4 นิ้ว หรือเรียกอีกอย่างว่า 6 หุนครับ กำลังทำจั่วนะครับ 2 ชิ้นหน้าและหลัง สามารถถอดประกอบได้ครับ เสาจะใช้เหล็กขนาด 1 นิ้วครับ เชื่อมแผ่นเหล็กกลมเป็นฐานของเสา เริ่มประกอบโครงหลังคา ประกอบโครงหลังคาเสร็จแล้วครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลการทำงานครับ เก็บรายละเอียดพ่นสเปรย์กันสนิมในจุดที่เชื่อม ประกอบเสากับโครงหลังคา ผมวางโรงเรือนไว้ตำแหน่งนี้ครับ เป็นจุดที่ได้รับแสงแดดทั้งวันทำให้ไม้สวย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อันนี้เป็นแปลนที่เราเขียนแบบออกแบบไว้ครับ หลังคาใช้พลาสติกใสคลุมโรงเรือน กัน UV 7% หนา 200 ไมครอน ขนาด 3x4 เมตรครับ ผมใช้คลิปล็อกขนาด 1 นิ้ว และ 3/4 นิ้ว ซื้อที่ Global House ครับ สแลนกรองแสง ผมใช้สแลนเงินครับ จะทำให้ไม้สีสวยแล้วก็สีสดครับ ส่วนล่างของโรงเรือนผมใช้มุ้งลวด ตา 32 ล้อมนะครับ กันแมลง กันสัตว์ต่างๆที่สำคัญก็คือกันแมวนี่แหละครับ และใช้อิฐบล็อกทับครับ เคยเลี้ยงไก่นะครับ พอไม่ได้เลี้ยง ก็เลยนำประตูคอกไก่มาเป็นประตูโรงเรือนครับ โรงเรือนขนาด 2.2 คูณ 3 เมตรครับ สูง 2.3 เมตร ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับโรงเรือนแคคตัสทำเองนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ มีโรงเรือนให้กับไม้ที่เรารักนะครับ ไม่ต้องยกเข้ายกออกแล้วครับ ค่าวัสดุโรงเรือนนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ ซึ่งใช้งบประมาณรวมประมาณ 4,675 บาทครับ ในส่วนของค่าแรงนั้นผม ไม่ได้รวม ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมให้ คุณพ่อทำโรงเรือนแคคตัสให้ผมนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อ และช่างของคุณพ่อนะครับ ที่ทำโรงเรือนแคคตัสให้กับลูก ดีใจมากๆครับโรงเรือนแคคตัสทำเองของผมเสร็จเรียบร้อยครับ โรงเรือนเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไม้ของเราสวย ผมมีเพจด้วยนะครับ เพจของผมก็คือ TORA Cactus ครับภาษาอังกฤษ EP ต่อไปจะเป็นอะไรมาติดตามกันครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ